เอาละครับผมมาส่องโทเค็นกับส่องเหรียญกันนะครับผม ใน first watch list ของผมนะ มีอะไรบ้างนะ Shiba inu นะครับ เก็บไว้นะครับผมเก็บไว้ทิ้งไว้นั่นแหละครับผมขึ้นไม่ขึ้นขึ้นก็ขึ้นช่างมันนะครับช่างหัวมันนะEnjin Coin นะครับผม IOTA นะ BitTorrent นะครับผมตามบาทผมก็ดูไว้นะครับผมหลายอันก็ดูไว้อยู่นะ เพราะว่าตัว Market Cap ตัว Volume นะ Market Cap Volume Market Cap ก็คือมูลค่าตลาดนะครับผมโดยรวมนะ แล้วก็ Volume ใน 24 ชั่วโมงก็คือถ้า ใครได้ฟังก็คือรูปแบบในการซื้อขายตอน 24 ชั่วโมงนะครับผมก็ดูไว้นะ อะไรที่แบบ มันจะขึ้นมันจะลงนะครับผมมันจะมีสัญญาณบอกล่วงหน้าเล็กๆน้อยๆที่ volume มันเยอะเป็นพิเศษนะครับผมนั่นแหละครับผมมีโอกาสสูงนะ ก็ดูไว้อยู่ครับKuCoin ดอนลอนมานะครับผม Get Token นะ SafeMoon นี่ น่าจะไม่รอด แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ดูไว้นะครับผมเรดิโอลาก้านะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากซื้อนะ Starlink Starlink เป็นเกมนะครับผม ถ้าใครสนใจ Starlink ก็ลองไปดูได้นะครับใน OKEX นะ Yoshi ก็ว่าไปนะ เหรียญที่จะซื้อเนี่ยมันมีหลากหลายหลากหลายหลากหลายจริงนะ เยอะมากจริงนะครับผมไม่ได้หมายความว่าทุกเหรียญมันจะดียอด เวอร์วังอลังการนะครับ ก็ดูดูที่เราชอบนะครับผมและเรารู้สึกว่าให้สนใจมันจริง ๆ นะ คือถ้าคุณดูทุกเหรียญนะเหมือนผมนะ ไม่เป็นบ้าก็ <laughs> ไม่เป็นบ้าก็สติเสียไปนะครับผมไม่ไม่ไว้ถึงขนาดนี้ คืออย่างน้อยๆที่ผมดูเนี่ย ผมดูเพราะว่าผมชอบมันนะครับผมแล้วก็ คือจริงๆก็ดูหลาย ๆ ตัวไว้นะ อย่าง Starlink เนี่ย ตอนแรกผมจะกะจะซื้อเดือน 11 ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มแตะยอดเพดานแล้ว ตอนนี้ยังเป็น 4 อยู่นะ Starlink Token นี่ทำเกี่ยวกับ เขาบอกว่าเป็นเกมนะครับผม ซึ่งผม มันก็มีตัวที่เป็นแบบ swap เขาบอกว่าจะออกเป็น swap นะครับ แล้วก็ Venture World นะครับผมก็คือโลกเสมือนจริงนะ Virtual World หรือ Virtual World นะครับผมไม่มีมากนะครับผมอย่ามาหาว่าอย่าหามากกับผมนะ ไม่มีมากอยู่แล้วนะครับ รูปแบบของตัวนี้เนี่ย คือเป็นเหมือนเกมแหละ แต่เราก็ยังตัดสินเขาไม่ได้นะครับ ผมว่าจะดีขนาดไหนหรือแย่ขนาดไหนนะครับเพราะว่า ตัวคนที่เก็บไว้เนี่ยในส่วนของ อีเทอร์มีอยู่ 20,000 กว่าคนนะครับผม holder ทั้งหมดก็มีอยู่ในตัวคนซื้อขายนะครับผมก็ค่อนข้างพอสมควรพอประมาณนะ ถ้าใครสนใจนะเก็บไว้ เผื่อราคาขึ้นได้นะครับผมแต่ ผมไม่แนะนำว่าให้ เก็บไว้เยอะนะครับผมติดไปนวมไว้ก็พอนะตอนนี้ราคาเริ่มโดดขึ้นสูงแล้วนะครับผม มีโอกาสที่จะพุ่ง ขึ้นไปอีกไหมก็มีโอกาสนะครับคือเราเห็นมันมีแรงปั๊มอยู่นะครับผมแรงปั๊มอยู่จากนี้ยอดซื้อมันพุ่งขึ้นมานะ ก็ดูไว้ครับผมไม่ใช่ all in ทุกตัวนะครับอันนี้มาส่องเหรียญที่ผมเก็บใน watch list นะครับผมดูว่ามีอะไรบ้าง แคทเกิลเดี๋ยวนะ เป็น Cat Girl นะครับผมอีกเหรียญหนึ่งที่ผมส่องไว้นะ มูลค่าตลาดกับไอตัว ยอดขึ้นลงของมันเนี่ย ทำให้จิตใจหวั่นไหวได้ง่ายๆเลยนะครับผม ก็ดูนะครับผมว่า คนเก็บเยอะขนาดไหนนะตอนนี้มี 200,000 กว่าคนแล้วนะครับก็พอสมควรนะผมว่าระดับนี้พอสมควรคนชอบ หูแมวเยอะพอสมควร เอ้ยเป็นหวัดนอก รักษาสุขภาพมาด้วยนะครับผม คุณอาจจะป่วยได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็ ดูเซิร์ฟๆคร่าวๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรแบบ เป็นเอกฉันท์อยู่แล้วนะมีอันนึงที่ ราคามีอันนึงที่น่าสนใจนะคือไอตัว coin ตัวนี้ เป็น Decentralized Finance นะครับผม Music Industry นะเป็นรูปแบบของNFT ที่เกี่ยวกับ เพลงโดยตรงนะครับผมก็มีโอกาสสำหรับผมมองนะว่าสำหรับนักร้องเพลงนะครับผมหรือ คนที่เป็นทำเกี่ยวกับ sound เพลงนะน่าสนใจตัวนี้มากนะครับผมแต่เป็นตลาด niche market มากนะครับผมแต่ตลาดเพลงเป็นตลาดใหญ่นะ ต้องแยกก่อนนะตลาดเพลงเป็นตลาดใหญ่นะแต่ในส่วนคริปโตเนี่ยตอนนี้ยังเป็นตลาดเล็กๆอยู่นะครับผมที่ยังไม่ได้มีการหนุนนำเยอะขนาดนั้นนะ ก็ลองมาดูได้นะครับผม ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วนะครับ